สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านจ่าวิรัชของฝากขาขึ้นเหนือ ตำบลท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ กำลังพาทุกท่านเดินทางไปแยกเดชาติวงศ์ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ พาทุกท่านไปจังหวัดนครสวรรค์ตัวจังหวัดนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ออกจากร้านจ่าวิรัช ใช้ทางหลวงหมายเลข1หรือถนนพหลโยธินครับมุ่งหน้าตรงยาวตลอดเลยครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ถนนพหลโยธินหรือทางหลวงหมายเลข1ครับ ขับมุ่งหน้าตรงอย่างเดียวเลยครับ ไปจนถึง จังหวัดนครสวรรค์เลยครับตัวจังหวัดนครสวรรค์ไปขึ้นสะพานเดชาติวงศ์ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เข้าสู่แยกเดชาติวงศ์เลยครับ เราขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าแยกพยุหคีรีไปตัวอำเภอพยุหคีรีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปบ้านเนินมะกอก ตรงไปนครสวรรค์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเชียงใหม่ตรงไปครับเราขับตรงยาวไป ข้างหน้าแยกยางตาลครับไปบ้านยางตาลเลี้ยวซ้ายไปบ้านเขาทองเลี้ยวขวานครสวรรค์พิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเชียงใหม่ตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปจังหวัดกำแพงเพชร ตาก พิจิตร พิษณุโลก เชียงใหม่ ใช้ถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์หรือทางหลวงหมายเลข 122 เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีก 2 กิโลเมตรครับ ป้ายข้างหน้ายินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครสวรรค์ ไปจังหวัดกำแพงเพชร ตาก พิจิตร พิษณุโลก เชียงใหม่ ใช้ทางหลวงหมายเลข 122 หรือถนนเลี่ยงเมืองนครสวรรค์เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปตัวจังหวัดนครสวรรค์ขับตรงไปครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าแยกจิรประวัติไปค่ายจิรประวัติเลี้ยวซ้ายไปอำเภอท่าตะโกเลี้ยวขวานครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรอุตรดิตถ์เชียงใหม่ขับตรงไปครับเราขับตรงยาวไป ข้างหน้าแยกบึงบรเพชรไปบึงบรเพชรไปอำเภอชุมแสงเลี้ยวขวานครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกขับตรงไปเราขับตรงไปครับ ตรงไปข้างหน้าขึ้นสะพานเดชาติวงศ์ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ขึ้นสะพานเดชาติวงศ์ที่สร้างใหม่ครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา สะพานเดชาติวงศ์เก่าของเดิมครับอยู่ด้านขวามือตรงกลางที่มีโครงเหล็กครับ ด้านขวามือเป็นโครงเหล็กอันนั้น สะพานเดชาติวงศ์เดิมครับแต่ก่อนมี สะพานเดียวนี้นะครับ วิ่งสวนกันตอนนี้เขาขยายสะพานใหม่ ข้างหน้าแยกเดชาติวงศ์ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอโกรกพระเลี้ยวขวาไปตัวจังหวัดนครสวรรค์ตากพิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรเชียงใหม่ตรงไปเราขับตรงไปครับ แยกเดชาติวงศ์ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ